คุณเคยกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ FaceTime หรือไม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่ ใน iOS 26 ที่อาจเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้งาน FaceTime ของคุณอย่างสิ้นเชิง ด้วยการเพิ่ม Sensitive Content Warning มาเข้ากับ FaceTime แล้วคุณสามารถปกป้องตัวเองจากเนื้อหาที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ทำไมฟีเจอร์นี้จึงสำคัญ และวิธีการใช้งานมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย ปัญหาที่คุณอาจพลาด ในยุคดิจิทัลปัจจุบันการสื่อสารผ่านวิดีโอคอลเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่ความเสี่ยง จากการรับชมเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็มาพร้อมกับความสะดวกสบายนั่นเอง โดยเฉพาะปัญหา Cyber-flashing หรือการโชว์ของลับผ่านวิดีโอคอลที่อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจฟีเจอร์ Sensitive Content Warning จึงมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยสกรีนเนื้อหาเหล่านี้ก่อน ที่จะถึงคุณ ประโยชน์ที่คุณต้องรู้ ป้องกัน Cyber-flashing ฟีเจอร์นี้ช่วยป้องกันคุณจากการถูกโชว์ของลับผ่านวิดีโอคอลโดยไม่ต้องการ ให้เวลาตัดสินใจ เมื่อระบบตรวจพบเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนวิดีโอจะหยุดชั่วคราวให้คุณเลือกว่าจะสนทนาต่อหรือวางสาย รักษาความเป็นส่วนตัว การประมวลผลเกิดขึ้นบนอุปกรณ์ของคุณเท่านั้น On Device Machine Learning ทำให้ Apple ไม่สามารถเข้าถึงวิดีโอของคุณได้เพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน วิธีการทำงานใน FaceTime หนึ่ง เมื่อระบบตรวจพบเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน สอง FaceTime จะหยุดทั้งภาพและเสียงทันที สาม หน้าจอจะแสดงคำเตือนเกี่ยวกับเนื้อหานั้น สี่ คุณสามารถเลือกว่าจะสนทนาต่อหรือวางสายทันที ขั้นตอนการเปิดใช้งาน หนึ่ง เข้าไปที่ Settings บน iPhone สอง เลื่อนลงไปที่ Privacy Security สาม เลือก Sensitive Content Warning สี่ เปิดสวิตช์ Sensitive Content Warning ให้เป็นสีเขียว ห้า เลื่อนลงไปที่แอป Service Access และตรวจสอบให้แน่ใจว่า FaceTime เปิดใช้งานอยู่ สำหรับบัญชีของเด็ก ผู้ปกครองสามารถเปิดใช้งาน Communication Safety ได้ผ่าน Screen Time โดยไปที่ Settings Screen Time Communication Safety เมื่อเปิดใช้งานแล้วเด็กจะไม่สามารถปิดฟีเจอร์นี้ได้ด้วยตนเองหากไม่ได้รับอนุญาต คำถามท้าทาย คุณคิดว่าฟีเจอร์ Sensitive Content Warning จะช่วยลดปัญหา Cyber-flashing ได้จริงหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีวิธีอื่น ที่ Apple ควรพิจารณาเพิ่มเติม มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย